สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้เราทำหน้าที่ทำหน้าที่อาสาสมัครพัฒนาสังคม เดี๋ยวเราพาเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาสังคมลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลครอบครัวที่อยู่อย่างยากลำบากนะคะ ไปไหนมาคะ
ไปซื้อกับข้าวมาครับ
กินเผื่อด้วยนะ <laughs>
นี่ตอนนี้ตอนนี้ที่ข้าวเช้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาใกล้ถึงแล้วนะคะ โทรเช็คเข้ามา ตรงนี้เป็นจุดรวมพลศูนย์ประสานงาน
ที่คน
ของบ้านประธานอพมเขตพระโขนงนะคะ เจ้าหน้าที่กรมโทรมาแล้วว่าใกล้ถึงแล้ว
อ๋อเจ้าหน้าที่กำลังจะมาเขา
เดี๋ยวเราจะต้องไปลุยตามชุมชน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่จะมากี่ท่านอพมเราจะพาลงกันยังไง เดี๋ยวเราต้องช่วยกันแล้วค่ะ นี่กองทัพยังไม่เดินเลยหิวแล้วเหรอ ใครจะซื้อหมูย่างเชิญนะคะวชิรธรรมหกสิบแปด หมูย่างข้าวเหนียว อาหารตามสั่งก็อร่อยนะคะ การันตีได้เลยผัดกะเพรานี้สุดยอด มีนิ้วโป้งกี่นิ้วก็ยกให้หมดเลย
ด้วยจะเก็บผัดกะเพรานิ้วโป้ง
อร่อยจริงๆ
โอเค งั้นคุณเสือพาไปเจ็ดหกพี่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็ไปกันเลย
อืม
รอเจ้าหน้าที่หนึ่งคนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ออกมาไปไหนล่ะ ต้องขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
คือคนวิถีคนวิถีคือ
พรกมลค่ะพรกมลลายที่หนึ่ง
คือห้าหก ห้าหกแล้วเข้าไปห้าหกโอเคไป ห้าหกอ่าใช่โอเค
อันนั้นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกตั้งสามคนเนาะ
ได้ไปห้าหกช่วยกัน
ของพี่ซูนคือลำดับสองสามใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอเค
คือโซนเดียวกันแต่ว่าคนละซอย
อืม
แต่เวลาถ้าจะสำรวจเคสอะไรเงี้ยพี่จะลงทุกซอยเลย
เออสำรวจยังไงอ่ะ
สำรวจก็คืออพมคนไหนส่งเข้ามาพี่จะขี่รถไป
มอไซค์
ขี่รถไฟฟ้าไปสุขุมวิทเก้าสามพี่ก็ไป
อ๋อ โอ้
โอ้วัยรุ่น
ไรจ้ะ
ซอยนี้หรือเปล่าที่เคยเข้าไปแล้วเป็นบ้านคน เลี้ยวไปไหนกันแล้วล่ะ ตกใจ อ๋อนู่นเลยเดินไปสุดเลย
โลละสี่สิบอะไรไป
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บตรงนี้ให้เสร็จแล้วเราค่อยออกเพราะเข้าออกยาก เราจะมาปล่อยแล้วเราไปก็ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่เดินยาวเลย
ไปไปถ่ายมาเลย
นี่ถ้าให้ออกเองคงเดินไม่ถูก
อ่าซ้ายมือ เดี๋ยวไปหาน้อง
อ๋อแต่ดีในน้ำมีปลานะ
มีบางครั้งหนูก็พาเด็กกับทุกอาทิตย์น่ะ
แต่ก็ มียุงไหม
ไม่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 มีนะพี่เพราะบางครั้งเขาก็จะ ดึงดึงขึ้นกันนะ
ปลาหางนกยูงก็คงจะกินลูกน้ำ
อืม หนูก็พาเด็กๆเนี่ยมาสำรวจกัน
ทะเบียนบ้านตัวจริงใช่ไหม อ่ามาให้เจ้าหน้าที่ดูว่าที่นี่มีใครอยู่บ้างชื่ออะไร ทำอาชีพอะไรมีรายได้เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อ
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ถามนะ
ค่ะ ใช้ใบเดียวค่ะ ของเรา ได้ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ ส่วนมากเขาชอบเรียกออก ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าเคยหาหมอไหม ถามแล้วเขาบอกว่าเป็นแค่ลูกแค่ลูกของแต่เวลา โรงเรียนเดียวกันไหมว่าทำโรงเรียน ธรรมศาลาค่ะโรงเรียน
เป็นเดือนได้
แล้ว ใช่ไหมคุณพี่ต้องไปเป็นเจ้าของบ้าน
วันนี้เลยให้ประธานอพมเซ็นเรื่อง
การชื่อที่สวนที่ผ่านการพิจารณาโครงการปรับสภาพแวดล้อมมันต้องเป็นเจ้าของบ้านเซ็น
งบซ่อมบ้านไปด้วยเลย
อืมไม่ถูกก็ไปแล้ว เสียงว่าถ่ายให้ใหม่ เดี๋ยวก่อนพี่เปิด